Hi สวัสดีค่ะทุกคน มินเองนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้ว เหลือเวลาอยู่ที่กาตาร์ไม่นานแล้วนะ วันนี้ก็มีนัดกับวิมมี่ค่ะ เราจะไปเที่ยวที่คาเฟ่ในย่านที่ posh ที่สุดในกาตาร์นะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกัน ก็ใช้โอกาสนี้นะคะทำคลิปนี้ขึ้นมาเดี๋ยวจะให้ดูว่า ในหนึ่งวันเนี่ยเราใช้ค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่ในการออกไป hang out ข้างนอก ค่าครองชีพจะสูงหรือเปล่าอะไรยังไง ตามไปเลยค่ะกับคลิปนี้ วันนี้นะคะเราก็จะไปรับวิมมี่ก่อนนะคะ เราจะเดินทางด้วย Uber นั่นเองค่ะ ตามไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาถึงหอน้องวิมมี่แล้วนะคะ นางมาแล้วจ้า เดี๋ยวดูนะวันนี้ที่เป็นธีมแบบธรรมดานะคะ ใส่บูทมาจ้า สวัสดีค่ะ น้องวิมมี่มาแล้วค่ะแต่ตัวธรรมดาจะใส่บูทยาวนะคะแหวกค่ะ ดูจ้า
ฮัลโหล โอ้โห นี่มึงใส่
นี่นะคะเป็นธีมธรรมดา
นี่มึงไป แป๊บนึงมึงไปงานแต่งเหรอ
เปล่างานบวช ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง area ของ The Pearl แล้วนะคะ อันนี้เป็น part หนึ่งในตัว The Pearl เอง ซึ่งจะมี Resident Area ซึ่งเป็นที่พักของ คนที่มาทำงานที่นี่ค่อนข้างเยอะนะคะ ราคาค่อนข้างสูงค่ะ แต่ว่าก็ อากาศดีแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปคาเฟ่ ที่เราจะไปกันนะคะ นี่ก็คือร้าน Bella Ciao นะคะ ร้านนี้นะคะเรตติ้งค่อนข้างดีมากๆนะคะในโซเชียลมีเดียแล้วก็เพิ่งเปิดได้ไม่นานนี่เองนะคะ เมื่อ เดือนกันยาปีที่แล้ว ร้านก็ค่อนข้างใหม่ค่ะ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียว นี่ขอบอกเลยว่ามาร้านนี้เพื่อสิ่งนี้เลยเว้ย ต้องโดนอ่ะ นี่ก็เป็นขนมที่เราสั่งมานะคะ อันนี้เป็น signature cake คือมาร้านนี้อร่อยทุกอย่างเลยเนาะใช่ปะ
อร่อยมาก คือแบบ
เออ คือดีอ่ะ ดีแบบเวอร์วัง
burnt cheesecake
คือ เออ แล้วคือเราแบบไม่ อะไรนะ ไม่
คือที่โดฮาปกติไปกินอะไรคือไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยฟินเนาะ
ใช่ แต่อันนี้แบบ
เออ นี่สุดยอดค่ะ
เราไม่ขายของ เออ พูดอย่างนี้ดีกว่า อร่อยทุกอย่างเออ
10 กะโหลก
จริง
10กะโหลกค่ะ
อีหลี
<laughs>
นี่นะ พอกินของหวานกันอิ่มแล้วใช่ปะ ก็คิดว่า
จะไปกินฮอตพอตต่อ
อีหลี นี่คือสภาพคนที่มากินของหวานแล้ว
คือ
ต้องไปกินของคาวต่อ
แล้วก็จะกิน hot pot แล้วก็ใส่เสื้อขาวกันมา
ใช่ปะดีปะชุดเหมือนไม่ได้ไปกินฮอตพอตอีดอก
เออดีมากเดี๋ยวก็จะได้ชุดใหม่มา
ค่าอาหารมาแล้วนะคะ ทั้งหมดก็ 175 เรียลค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนแท็กซี่แล้วจะไปไหนต่อคะวิมมี่
กำลังจะไป Great Wall ค่ะ
Great Wall เป็นร้านฮอตพอตนะคะ ที่หลังๆนี้เราไปกินกันค่อนข้างบ่อยนั่นเอง
นี่ไม่ได้ไปกินมานานแล้วนะหลายเดือนแล้ว
แต่ว่าเด็ดนี่หม้อเขามาเป็นแบบหัวมังกรเลย
เออ
เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะ คือจริงๆ ถ้าไม่เคยมาก็จะไม่รู้ว่าในนี้มี
มีร้านฮอตพอตอยู่
คือแบบว่าลึกลับห้างเหมือนแบบโดนปิดไปแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้เราก็มาถึงร้าน Great Wall แล้วนะคะ ร้านแบบตรุษจีนสุด กินอะไรกันดีคะวันนี้ นี่นะคะมาเป็นหม้อเลยนะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ คือจริงร้านนี้เป็นร้านที่แบบว่าน้ำซุปหม่าล่าคือเด็ดมาก ดูเนื้อดิ โคตรน่ากินเลย <gasps> ทำไมไม่โฟกัสอ่ะ คิดว่าอร่อยปะคะ โอ้โห หมด
อันนี้ขนมต่อ
ทุกอย่างจริงๆ <laughs> คืออิ่มมากค่ะตอนนี้ ทุกคนคะ ทริคการมากินฮอตพอตที่นี่ก็คือ อย่าใส่ชุดขาวมา เพราะว่า กระเด็นกระดอนเหลือเกิน เดี๋ยวเราไปขอบิลกันค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าหมดกันไปเท่าไหร่นะ มาแล้วนะคะ ทุกอย่างก็รวมแล้ว 158 เรียลค่ะ ตอนนี้แวะมาซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนกลับบ้านนิดนึงนะคะ ซื้อของ ทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้จริงๆกลับบ้านเร็วนะ ออกไปไม่กี่ชั่วโมงเอง ก็ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ที่แรกไปร้านคาเฟ่ก็หมดไปประมาณ175 เรียวนะคะ แล้วก็ที่ที่2ที่ไปกินฮอตพอตก็ประมาณ160 เรียว แล้วก็ ค่าเดินทางเฉลี่ยวันนี้นะคะ ประมาณ 50 เรียวนั่นเอง รวมแล้วเป็นเท่าไหร่อ่ะ มินไปรวมมาแล้วนะคะ เมื่อกี้รวมประมาณ 385 เรียวนะคะ หรือประมาณ 3,200 ไทยบาท ถามว่าแพงไหม จริงๆแล้วค่าครองชีพที่อยู่ที่โดฮาก็ประมาณนี้นะคะ เวลาออกไปข้างนอก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นจะบอกว่าขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน มันก็จะมีคาเฟ่หรือรีสอร์ทที่มันถูกลงกว่านี้ หรือก็อาจจะมีคาเฟ่หรือรีสอร์ทที่แพงกว่านี้ด้วยซ้ำก็แล้วแต่นะคะ มินว่ามันก็เหมือนกันกับทุกๆประเทศนั่นแหละเนาะ ที่มีทั้งของถูกกว่าแล้วก็ของแพงกว่านั่นเอง แต่ว่า วันนี้ถือว่าหมดไปไม่เยอะนะคะ เพราะว่าบางวันไปดื่มหรือไปกินข้าวที่โรงแรม บางวันหมดไป 700ถึง800เรียลเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นหรือบางวันมินก็ไม่ได้ใช้เงินอะไรเลยนะ มันก็ถัวเฉลี่ยกันไปเนาะ แล้วก็อันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณของเงินในกระเป๋าด้วยนะจ๊ะ นั่นแหละคลิปหน้าจะพาไปไหนอะไรยังไง ติดตามชมกันด้วย ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเปลี่ยนเสื้อแล้ว เพราะว่าชุดพังไปแล้วค่ะ เนื่องจากไปกินฮอตพอตมานะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน bye love you.